สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม เดือนนี้ท่านจะได้รับความกดดันและอุปสรรคค่อนข้างมากนะครับ ด้วยลักษณะดาวจรที่โคจรไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าใด ดาวจรในเดือนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของท่าน นี่คือภพสุภะครับ ดาวพุธจะจรชนกับดาวพระราหูเกิดเป็นคู่ศัตรูหลัก อาจจะเกิดปัญหาทำให้คนราศีสิงห์เจ็บป่วยได้ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของท่าน จะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะ มีตำแหน่งเป็นคู่สมพลครับ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวอังคาร จะโคจรเข้าสู่ภพมรณะ มีตำแหน่งเป็นคู่สมพล และสุดท้ายครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ และมีตำแหน่งเป็นปะ ทั้งหมดนี้คือดาวจรที่มีการโคจรในช่วงเดือนพฤษภาคม ส่วนดาวหลักสำคัญสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิมครับ ดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในภพมรณะ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวเสาร์ตกอยู่ในภพอริ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระราหูมีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุ ตกอยู่ในภพสุภะครับ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีสิงห์ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ งานเดือนนี้ค่อนข้างเงียบครับ รายรับที่เกิดจากงานของท่านจะลดลง ช่วงต้นเดือนจะค่อนข้างเงียบมาก งานจะหนัก อุปสรรคจะมีมาทำให้คนราศีสิงห์ต้องปวดหัว ดังนั้นครับ ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนเพิ่ม ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีครับ จนกว่าจะเข้ากลางเดือนไปแล้ว ดังนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ปัญหาที่มาจากบริวาร ปัญหาที่มาจากเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ พอผ่านกลางเดือนไปแล้ว ยอดขายของท่านจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ระมัดระวังอารมณ์ด้วยนะครับ เพราะอารมณ์จะทำให้เกิดศัตรู และทำให้งานของท่านเสียหายได้ เดือนนี้ควรใช้สติอย่างดีในการประคับประคองงานไว้ มีเกณฑ์ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานด้วยนะครับ การเงินในเดือนนี้ไม่ดีนะครับ รายรับของท่านจะลดลง คนที่ให้ความช่วยเหลือของท่าน ก็อาจจะลดลงด้วย ดังนั้นครับ เดือนนี้ต้องประหยัด เพราะรายจ่ายจะมีเข้ามามาก มีเรื่องต้องใช้เงิน มีเรื่องต้องใช้เงินยามฉุกเฉิน ควรวางแผนและหาเงินสำรองไว้นะครับ ส่วนคนรอบกายของท่าน คนรักของท่าน ก็ยังพอที่จะพึ่งพาได้เกี่ยวกับด้านการเงิน พอถึงช่วงปลายเดือนครับ สถานการณ์การเงินของท่านจะกลับมาดีขึ้น ดาวพุธเป็นดาวการเงินของคนราศีสิงห์ครับ และจรชนกับดาวพระราหู เกิดเป็นคู่ศัตรูสำคัญ ดังนั้นการเงินในเดือนพฤษภาคมจึงเกิดปัญหาแน่นอนครับ ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายด้วย ความรักในช่วงต้นเดือนไม่ดีครับ มีเกณฑ์ห่างเหินกัน มักทะเลาะกันด้วยเหตุผลเล็กๆน้อยๆ สร้างความเครียดให้กับคนราศีสิงห์ กลางเดือนไปแล้ว จะดีกันเองครับ ส่วนคนโสดเดือนนี้ค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียว ความรักไม่คืบหน้า สุขภาพแข็งแรงดีครับ แต่อาจจะมีอาการเมื่อยล้าเพราะงานค่อนข้างหนัก เดือนนี้ญาติผู้ใหญ่มีเกณฑ์เจ็บป่วยควรดูแลเป็นพิเศษ โชคลาภก็ยังพอมีครับ ปาฏิหาริย์ก็ยังพอพึ่งได้ มีโชคลาภจากการเดินทาง ได้โชคลาภจากความฝัน บุตรหลานจะให้โชคท่านนะครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลขแปดสิบสอง แปดศูนย์ สองศูนย์ ในเดือนพฤษภาคมนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ